ตัวนี้มันเป็นเครื่อง อี ซู ใช่ไหมพี่
เป็นเครื่อง Isuzu D-Max พี่ อันนี้เป็น
คืบหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่พี่อันนี้ออฟเป็นออฟสิบสองครับ
ออฟสิบสองระบบในเครื่องนี่เป็นลูกก้านข้อ
ครับผม
ของอะไรพี่
MRX ครับ
MRX เบิกทุกชิ้น
ใช่ครับ
หมดไปกี่บาทพี่เฉพาะค่าวางเครื่องค่าช่าง
สามแสนต้นๆนะพี่
สวัสดีครับผมแอดมินเพจติ่งรถซิ่ง Society นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอยู่กับเชฟโรเลตตัวนี้น่าจะเป็น New Shape เนาะรายละเอียดน่าจะเป็น New Shape ทำสีสวยงามมากแล้วก็ออฟหลังล้อล้นจัดเต็มอ่าเดี๋ยวรายละเอียดของรถเนี่ยทำอะไรไปบ้างระบบแบบไหนเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถเนาะมาแนะนำว่าทำอะไรบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ผมน้ำ Original ครับผม
พี่น้ำเนาะคันนี้ก็คือมันเป็น New Shape ปีอะไรพี่คันนี้
ปีสิบสองครับผม
New Shape ตัวแรก
ใช่ครับ
ต่อจากตาหวานเลย
ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้มันเป็นเครื่องเดิมที่ สองจุดห้า ไหม
อ่าที่ได้เครื่องเดิมสองจุดห้าพี่
อ๋อทีแรกเครื่องเดิม สองจุดห้า เอาเดี๋ยวภายนอกก่อน
ครับ
เอ่อพี่ไปทำสีอะไรมาพี่พวกนี้
อันนี้เป็นเขียวมะนาวครับ
เขียวมะนาว
ครับผม
ทำจากที่ไหนครับพี่
ทำจากอู่ช่างมาร์ทคลองสิบสองครับ
คลองสิบสองคือสีสวยงามเหมือนกันนะคันนี้
ครับ
ถ้าเราถ่ายกลางวันเนาะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็คือคาร์บอนของพี่มีจุดไหนบ้างคาร์บอน
คาร์บอนก็จะมีแก้มฝากระโปรง
อันนี้งานเพียว
ใช่ครับงานเพียว
อ๋องานเพียวเคาะรู้เลยก็ฝากระโปรงแล้วก็มีท้าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แม็กตัวนี้มันเป็นแม็กของอะไรพี่
เป็นแม็ก เอ็น ห้า ตัวแซด
อืม
อี ครับ
ออฟมันลึก
ใช่ครับ ออฟ
อ๋อ
ออฟ ออฟหลังจะเป็นออฟสิบสองครับ
อ๋ออ่าโอเคเดี๋ยวมาด้านหน้าเลยดีกว่าอ่าพี่ด้านหน้าของพี่นี่มันเป็นเอ่อ
ครับ
เก้าจุดห้า ไหม
ใช่ครับ
เก้าจุดห้า พี่ใส่ยางเบอร์อะไรครับตัวนี้
อันนี้จะเป็นสองหกห้า
อืม
สามห้าครับผม
ครับผมโหลดไปเท่าไหร่พี่
อันนี้โหลดหน้า
หน้า
หน้าประมาณ
ประมาณประมาณห้านิ้วสี่นิ้วผมเนาะแต่จำไม่ได้ว่าโหลดไปเท่าไหร่
ประมาณห้าใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่ะตัวนี้มันหกรูพี่ใส่แดปเตอร์เป็นหกออกห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยงามเลยก็คือแม็กมันออฟมันลึกเนาะตัวตัวนี้ข้างหน้ามันเป็นออฟเท่าไหร่ไม่รู้พี่
อันนี้
สเต็ปมันเนาะ
มันเป็นสเต็ปจากมาจากเขาผมก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้
ก็คือดูมันเป็นชั้นสวยงามเลยแม็กสำหรับ เอ็น ห้า ตัวนี้นะ
ครับ
ไม่ค่อยเห็นคนใส่ส่วนใหญ่เห็นแต่เป็นแบบลึกๆอ่า
ใช่ใช่พี่
อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูด้านท้าย ด้านท้ายออฟนี่โอ้โหผมว่า
อันนี้เป็น
คืบหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่พี่อันนี้ออฟเป็นออฟสิบสองครับ
ออฟสิบสอง
ครับ
โอ้โหที่เด็ดเลย
ครับ
สวยงามก็คือหกอ่าหกออกห้าเหมือนกันใส่อะแดปเตอร์นิ้วหนึ่ง
ใช่ครับ
สวยงามเลยนานๆทีจะได้เห็นแม็กขอบไอ้กว้างขนาดนี้เนาะพี่ใส่ยางเบอร์อะไรครับพี่ตัวนี้
อันนี้สามหนึ่งห้าสามสิบครับผม
สามหนึ่งห้าสามสิบโหลดหลังไปเท่าไหร่พี่
หลังสี่นิ้วพี่
หลังสี่นิ้วเอ่อสี่นิ้วเบียดเบียดผมนะตัวนี้สำหรับเชฟทรงหล่อเลย
ครับ
วาล์วคัสซีไปพี่
วาวครับ
วาล์วคัสซีด้วย
ครับผม
แล้วเวลาพี่ใช้งานเป็นไงบ้างพี่
ก็ใช้ได้พี่
ปกติบรรทุกของ
ปกติ ได้ครับผม
อ๋อพี่บรรทุกใช้คันนี้บรรทุกของขายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีเด็ดเลยแล้วก็คือโช้คเหรอพี่
โช้คนี้เป็นโช้คเดิมอัดน้ำมันพี่
โช้คเดิมอัดน้ำมันตำแหน่งยังอยู่ที่เดิมอยู่
ย้ายครับผมย้ายตำแหน่งใหม่
อ๋อพี่ย้ายเป็นตั้งตรงแล้วโอ้สวยงามเลย
ใช่ครับ
แล้วก็แหนบเหลือสองแผ่นเนี่ยผมแอบไปเห็น
ใช่ครับ
โอ้ทีเด็ดเลยเดี๋ยวมาดูด้านท้าย อ่าด้านท้ายของพี่ก็เป็นงานหุ้ม
งานหุ้มครับ
อ๋อก็เป็นลายสองเหมือนกันตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเปิดท้ายนะพี่นะ
ใช่ครับ ครับ
อ่า ธรรมดานะพี่รถขนของ
ใช่พี่ธรรมดามันต้องมีทะเลาะกันบ้าง
<laughs> อ่าตัวนี้มันเป็นค้ำเคใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อเป็นแบบสีสีของสแตนเลสไปเลย
ครับ
อืมแล้วก็พี่มีค้ำเคแล้วก็ค้ำซีตรงนู้น
ใช่ครับ
ก็คือ มีย้ายแบตมาไว้ข้างหลังแสดงว่าห้องเครื่องต้องโล่งอะดิพี่
โล่งโล่งครับพี่
เอาเรื่องเลยโอ้ทีเด็ดอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เปิดฝั่งนู้นเดี๋ยวผมไปเปิดฝั่งนี้นะพี่
ครับ
สวยงามเลยสี อ่าโหแจ่มเลยอันนี้ก็สเต็ปเรียบๆเหมือนกัน
ครับผม
อ่าเดี๋ยวให้พี่แนะนำเลยว่าฝั่งโน้นพี่เริ่มจากวัดบูธโน้นเลยมีอะไรบ้างพี่
ก็อันนี้เป็นวัด boost ของออโตมิเตอร์หกสิบปอนด์ครับ
ครับผม
แล้วก็มอเตอร์เกจของ อี ซี ยู ครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็พวงมาลัยคอพับ งานทั่วไปอะครับ
ครับผม
แล้วก็พวงมาลัยนาดี้
ครับ แล้วก็มือโหนเนาะพี่นะ
ครับผมมือโหน
อ่ามือโหนแล้วก็ตัวนี้กระจกซูม
กระจกซูมครับ
หลอกตาไหมบานนี้
ไม่หลอกครับ
คือเลนเลนเหมือนของเดิมเลยเป๊ะเลยอ๋อแล้วก็พี่ก็หุ้มภายในมีเอ่อเก๊ะบนเก๊ะล่างเนาะตรงนี้
ใช่ครับ ครับผม
ส่วนเบาะละพี่มันเป็นของอะไรพี่งานตัวนี้
อันนี้เป็นบายงานงาน
ไต้หวัน
ไต้หวันครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
งานไต้หวันแล้วก็เป็นหลังคาร์บอนลายสองเหมือนกันตัวตัวนี้ได้มากี่บาทพี่ราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ ตัวนี้ผมไปจับมือสองได้มาหมื่นหกพี่
หมื่นหกโอ้แต่ว่าหลายปีแล้วราคานี้
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวขอไปดูห้องเครื่องพี่หน่อยได้ข่าวว่าแอบหมกมา
<laughs>
โอ้สวยงาม เสียงโหดใช่ไหมพี่ในคันนี้
ใช่ครับผม อันนี้ห้องเครื่องก็เน้นปกติยังไม่ได้ทำพี่สีเดิม
อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อน ก็คือตัวนี้ก็เป็นหน้าของ New Shape ธรรมดาเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้อ้าวมันพี่ถอดออกถอดตะแกรงแบบนี้ออกให้พี่
ใช่ใช่ใช่พี่
ให้มันรับลมเข้ากับอินเตอร์
ให้เพื่อเพื่อให้ลมได้เข้าได้เต็มที่อะพี่
แต่เศษหินก็มาด้วย
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับ มีโอกาสจะแปลงหน้าเป็นไม้สิบเจ็ดเป็นอะไรไหมเนี่ย
มีมีพี่
มีโอกาสเนาะเพราะว่าของมันต้องมีมันต้องไปแล้วช่วงนี้นะ
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องก่อนเลยเริ่มจาก เอาชุดนี้ก่อนเป็นหม้อน้ำมีเนียมใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมมานามีเนียมครับ
กับพัดลมไฟฟ้า
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็พวกชุดนี้เป็นชุดท่ออินเตอร์ ตัวนี้พี่สร้างเขาไอดีใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นเครื่อง อีซู ใช่ไหมพี่
เป็นเครื่อง Isuzu D-Max พี่
เครื่องเดิมมันของของของเดิมๆรถเชฟเนี่ยมัน สองจุดห้า
ใช่ครับ
พี่ไปวางเครื่องของ D-Max มา
ใช่ครับ
หมดไปกี่บาทพี่ เฉพาะค่าวางเครื่องค่าช่าง
สามแสนต้นๆนะพี่
รวมทั้งหมดทั้งคันด้วยได้เครื่องมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมดสามแสนต้นๆ
ครับ
ในเครื่องนี่หมกของอีก
ใช่พี่
โอ้โหทีเด็ดอ่ะเดี๋ยวค่อยมาถามในเครื่องว่าหมกของอะไรอ่ะเดี๋ยวไปเทอร์โบก่อนดีกว่า ตัวนี้เป็นเทอร์โบอะไรพี่
อันนี้เป็นเทอร์โบปากสี่สี่ครับผม
สามพันปากซีซี
ครับ
อืมแล้วก็พี่ก็ระบบน้ำมันมีแน่นอนแต่พี่ย้ายไว้ใต้ท้อง
มีครับผม อยู่ใต้ท้องหมดเลยพี่
ก็คือตัวนี้พี่ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเยอะให้มันสวยงามก็คือทำโล่งๆแล้วประกอบไปก่อน
ครับ
ระบบในเครื่องนี่เป็น ลูกก้านข้อ
ครับผม
ของอะไรพี่
MRX ครับ
MRX เบิกทุกชิ้น
ใช่ครับ
มันก็บาดเจ็บตรงนี้แหละ
ใช่ใช่พี่
<laughs> อ่ามีลูกก้านข้อเนาะแล้วขนาดลูกสูบละพี่
ลูกสูบผมจำขนาดไม่ได้พี่ว่าพี่ที่อู่เขาทำให้
แล้วก็แคม
แคมเส้นหนึ่งครับ
แคมฝั่งไอดีไอเสีย
ฝั่งไอดีครับ
ฝั่งไอดีก็คือได้จากสำนักไหนมาพี่
อู่ช่างเอครับ
อู่ช่างเอจัดให้อีกแล้ว
ครับ
อืมแล้วก็หัวฉีดแล้วพี่
หัวฉีดก็ของอู่ช่างเอครับ
แต่จำเบอร์ไม่ได้
ใช่
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ คัด
คัดของทีซีคัดครับ
ที ซี คัดเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเฟืองท้ายมีไหมพี่
เฟืองท้ายมีครับ
ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายของอะไรฮะ
อันนี้ผมยกของ D-Max มาทั้งเส้นเลยพี่
อ่ายกชุดเพลาท้ายของ D-Max มาเพื่อที่จะหาชุดเฟืองง่าย
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วชุดอัตราการทดเฟืองพี่อยู่เท่าไหร่ไม่รู้
ผมจำไม่ได้พี่นี่คือพี่ที่อู่เขาจัดการให้หมดเลยเรื่องนี้
อ๋อคือช่างจะเซตมาหมดเลย เกียร์ละพี่
เกียร์เป็นเกียร์เดิมนิวเชฟครับผม
อ๋อ ยังยังเป็นเกียร์เดิม New Shape ตัวนี้ New Shape มันเป็นห้าเกียร์หรือหกเกียร์พี่
ตัวนี้ห้าเกียร์ครับ
ตัวนี้เป็นห้าเกียร์ โอ้สวยงามเลย ก็คือฝั่งนู้นมีสวิตช์ burn ไหมพี่
มีสวิตช์ burn ครับผม
อ๋อ ของพี่จะมีสวิตช์ burn ระบบหัว fitting ตัวนี้มันเป็นบูชบูชมือใช่ไหมพี่
ใช่เป็นปรับบูทมือแต่ไม่ได้ใช้แล้วพี่ต่อหลอกไว้
อ๋อ ก็คือไม่ได้ใช้งานตัวนี้แล้ว โอ้ทีเด็ดเลย
ใช่ครับ
สวยงามเลย ก็คือที่เหลือเดี๋ยวพี่ก็ไล่เก็บทำสีอุดห้องเครื่องในอนาคตมีแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
แปลงหน้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมกลับมาหาพี่ใหม่
ได้ได้ครับพี่
<laughs> โอเค เดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงของพ่อๆของพี่หน่อยสามพันหนึ่งมันเป็นยังไงคันนี้
ได้ครับ
โอ้โหแจ่มเลย อืม อ๋อตัวตัวนี้ท่อมันออกตรงไหนนะพี่
ออกหลังคนขับครับ
อ๋อแต่ก็เสียงมันก็เบาๆหน่อยแต่ถ้าตอนเบิ้ลนี่เอาเรื่องเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวขอเสียงเบิ้ลสักเบิ้ลตัดเลยได้ไหมนะ
ได้ได้ครับ
จัดเลยพี่ พอแล้วพี่ โอ้ เอาเรื่องควันเต็มเลยนะพี่
ครับผม
อ่ะผมขออนุญาตดับเครื่องเลยเดี๋ยวพวกมา โอ้ที่เด็ดเลย เบิ้ลเยอะไม่ได้เดี๋ยวพวกมาหา
ใช่
โอเคพี่เดี๋ยวไง ให้พี่ฝากกิจการของพี่ Facebook ให้เพื่อนๆหน่อยอ่าว่าทำอะไรอยู่ช่วงนี้
ครับ กิจการของผมก็ค้าขายทั่วไปครับผมขายคอหมูย่างตามตลาดนัดนะครับ
อ่า อ๋อ
ถ้าใครสนใจอยากจะกินอยากจะมาชิมก็ตลาดนัดหน้าองค์การอยุธยา
ครับ ครับ
แล้วก็ตลาดนัดสามกอเสนาครับผม
ครับผมแล้วก็
ครับ
Facebook ของพี่
เฟซบุ๊กของผมก็ Nam Bang-sai ครับผม
พี่ Nam Bang-sai ส่วนของผมผมก็จะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับช่องติ่งรถซิ่ง Society สำหรับผมกับพี่น้ำแล้วก็ นิวเชฟ สามพันหนึ่ง ซิ่งคันนี้ จะขอจากไว้เพียงเท่านี้คลิปต่อไปจะพาไปชมคันไหนอีก ฝากติดตามนะครับสำหรับผมกับพี่น้ำจากกันเพียงเท่านี้เนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ